วิว มาแล้ว ใจ๋มันรอ
มีน้ำบ่
น้ำมีเหรอ น้ำบ่มีอ่ะ น้ำมีอ่ะ โอเค เกณฑ์ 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 เจ้า นายทองสุข สุขสวัสดิ์ นางสาวกศิรา มูลรัตน์ นางสาวรักษา กาบเกต ค่ะ ถวายหื้อป้อแก้ว แตะแม่ นายทองสุข สุขสวัสดิ์ ค่ะ แล้วก็กศิลา มูลรัตน์ เจ้า แล้วก็รักษา กาบเกต ค่ะ แก้ว มูลรัตน์เจ้า
แก้ว มูลรัตน์ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าแม่ธรณี เจ้า เจ้าที่เจ้าทาง อายัญจะโข ทักขิณา ทินนา สันตะริ สัพเพ ปุริสา เทกา ชาตา สาธานะสุ อุปสัมปติ โส ยะถิ ธัมโม จะ อายัง นิทัสสิโต เปตานะ สุตตะ ตะ ตะ ตัง โย นะ ปะระตะติ ตุ นะมานะ ตะ ทินัง ตุมเห หิ นะ ปะสะทา อะมะตะตันติ พุทธัง เมตตานะ จาริติ ธัมมัง เมตตานะ จาริติ สังฆัง เมตตานะ จาริติ อิติ อัญชลี จะมา เทโย นะ ภะ ตัง ตุเม สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ สาธุ สาธุเจ้า เจ้า น้ำประหยัด อ๋อ ปฏิทิน เจ้า ขอบคุณค่ะ เจ้า ขอบคุณค่ะ สาธุเจ้า ค่ะ ค่ะ ของตุ๊ลุงคำกะค่ะ ขอบคุณเจ้า ค่ะ รอด นั่นนะคะ สามองค์ ขอบคุณเจ้า สาธุเจ้า ไปเอาของน้องไปตวยอะ เร็ว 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 เอากำนี่กำ เอา นี่ ได้ เอาน้ำไปใส่ หยาดน้ำจ้ะ ปี๋ใหม่นี่คนนักก่อเจ้า เจ้า ขอบคุณเจ้า แล้วก็เสร็จพิธีนะคะ อันนี้ก็น้องแมวน่ารัก เตี้ยวเตี้ยว เตี้ยวเตี้ยว แมวจ๋า น้องแมวจ๋า น้องแมวน่ารัก หันเปิ้นเนี่ย แอบอยู่ข้าง <laughs> อยู่ในซอกเลยอะ เมียวเมียว มันจะเล่นกับเปิ้นเนี่ย เมียวเมียว เจ้า นะคะ แล้วก็จะเป็นพาเที่ยววัดสันป่าคอยนะคะ อันนี้เป็นสันป่าคอย Temple. Welcome to Thailand. สันป่าคอย Temple นะคะ นี่นะคะ So beautiful.